ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม ช่อง VC Channel นะครับจากหนึ่งห้าเก้าอริยาเกษตรพันธ์นะครับของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้อง ท่านผู้ชมเข้ามาชมนะครับการ เอากระถินหมักนะครับนี่นะครับกระถินหมักนะครับนี่นะครับ ที่ผมได้หมักได้อัดนะครับกระถินอัดสูญญากาศนะครับในถุง นะครับให้น้องแพะ เขากินนี่ครับดูสิครับ สีเขาจะสดมากเลยนะครับที่เราอัดสูญญากาศไว้นะครับ เพราะว่าหน้ากระถินเยอะๆนะครับ ใบอ่อนๆขึ้นแถวข้างทางนะครับเราก็ไปตัดมา เข้าเครื่องสับนะครับนี่นะครับ สับให้ละเอียดเลยนะครับเหมือนเราสับหญ้านี่นะครับ แล้วก็เอาเข้าถุง อัดนะครับ ใช้ เราอัดใส่ถุงนะครับแบบนี้ ไว้ให้น้องแพะกิน ตอนนี้มันขาดแคลนนะครับเป็นหน้าหนาวนะครับมันกระถินก็ เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะครับตามข้างทางนะครับแล้วก็มาให้แพะน้องแพะก็กินนะครับอย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ ผมจะ พาพี่น้อง ชมนะครับ ว่าเขาจะกินดีไหมนะครับกระถินอัดสูญญากาศนะครับ นี่ถือฟาร์มของผมได้ทำไว้นะครับได้ทำกระถินไว้ ตอนหน้า ฝนนะครับมันเยอะกระถินมันสวยนะครับแถวข้างทางขึ้นสวยมากนะครับเนี่ย เราก็เอามาอัดไว้ให้เขากินนะครับหน้านี้มันจะขาดแคลนหน่อยนะครับนี่ไงครับ สีเขาจะสด ก็มันก็เหมือนกับ ที่มัน ตายแล้วนะครับทั่วๆไปนั่นแหละ สีมันก็มันจะไม่เขียวนะครับ แต่มันก็ยังมี สภาพเป็นใบเป็นอะไรเหมือนเดิมนะครับเราอัดสุญญากาศไว้นี่ สภาพใบกระถิน แต่สีก็จะเปลี่ยนไปหน่อยก็ เขาจะชอบกินมากนะครับนี่เขาจะกินหมดเลยนะครับที่ระบดมาเหลือแต่กากไม้ที่แข็งๆที่เขาไม่กินนะครับเวลาผมปล่อยน้องแพะออกมากินนะนี่เขาจะใส่รางให้แบบนี้แหละ นี่นะครับ กระถินนะครับนี่เลยกระถินอัดสูญญากาศนะครับ คือผมได้ทำไว้ตั้งแต่ สองเดือน สามเดือนที่แล้วนะครับ กระถินสวยๆผมได้เอามาอัดไว้ นะครับนี่ไงครับ เราเลี้ยงแพะกันไม่ง่ายนะครับเรามี เราหากระถินได้ เพราะว่าหน้าฝนมันจะเยอะนะครับสวย แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วจะเป็นเพลี้ยเป็นอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ใบเขาก็ร่วงด้วยนะครับ เราเลยทำแบบนี้ทีนี้มาหมัก มาสับและอัดถุงไว้นะครับถุง อัดสูญญากาศนี่ครับ ผมใส่รางเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะปล่อย พาพี่น้องชมนะครับพาน้องแพะเข้ามา กินนะครับ คือร้อยตัวสี่ถุงนะครับได้ไปมื้อหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวจะพาปล่อยแพะน้องแพะเข้าไปกินกระถินอัดของเรานะครับที่ สวนยางนะครับเรา เราทำไว้นะครับนี่มาเลยมาเลยลูก ไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเขาจะรู้ของเขานะครับ ว่าเขาเคยกิน ไปแล้วนะครับเข้าไปกินเพิ่มพาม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 นะครับ อ่าอ่า <laughs> ประตูออกก็แคบไปหน่อยนะครับ แย่งกันออก <laughs> ไปเลยลูกไปเลย ครับเขาไปกินกระถินอัด แต่นี่เป็นรุ่นเล็กนะครับ แพะเล็กเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยนะครับเราให้อยู่ตรงนี้ ฟาร์มของเรานะครับแพะยานมรุ่นนี้ รุ่นนี้แพะ แม่ลูกอ่อน ของนี้ไม่ได้ปล่อย นี่ครับท่านมาดูครับ เขาก็จะกินนะครับเขากินดีนะครับ นี่ กระถินอัดสูญญากาศนะครับ เขาก็กินของเขา คือเราจะรักษาคุณภาพอาหารนะครับ คุณค่าทางอาหารก็จะไม่ถดถอยลงไปนะครับก็จะเหมือน ความสดของเขานะครับโปรตีนวิตามินก็ยังคง เหมือนเดิมนะครับ ครับกระถินอัด เขาก็กินกัน ช่วงนี้เราปล่อยออกมาใหม่เขาก็ไม่ค่อย เพราะว่าวันนี้เขายังไม่หิวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาได้ เพิ่งออกมาจากบ้านนะครับ เดี๋ยวเขาจะกินหมดแล้วครับที่ที่อยู่ในรางเนี่ย เขาเดินอ้อมไป ออกกำลังกายเขาแล้วเขาก็จะเดินกลับมากินนะครับ นี่นะครับการทำกระถินอัดสูญญากาศนะครับกระถินเราก็อัดได้นะครับไม่ใช่ว่าจะอัดแต่หญ้านะครับ คือกระถินก็อัดได้นี่ครับ เขาก็จะกิน ครับเป็นความรู้ให้ พี่น้องผู้เลี้ยงแพะของเรานะครับ ได้ทำกันนะครับ ผมก็เลย ลองทำดูนะครับ ทีแรกก็ ว่ามันจะเป็นไหมนะครับ เพราะว่ากระถินนะครับ ปกติเขาก็จะเอาหญ้านะใช้หญ้า แต่ผมลองเอากระถินมาหมักนะครับ หมักให้เขากิน เขากินดีมากครับ ไม่เหลือ เราเทไปให้เขากินนะครับ นี่ก็เขากินของเขา นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก ไว้แค่นี้นะครับ คงเป็นประโยชน์ต่อผู้ชม นะครับ การทำกฐิน อัดสูญญากาศนะครับ ต้นกฐินนี่แหละครับทำเป็นต้นกฐินอัดสูญญากาศ นะครับ ไว้ให้น้องแพะกินยามขาดแคลนนะครับ คือยังหน้าแล้งอย่างนี้กฐินหา มันใบไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ช่วงนี้ ใบเขาจะร่วงแล้ว เราก็เลยอัดสูญญากาศไว้ให้เขากินกันนะครับ กินดีครับ แล้วก็คุณค่าทางอาหารก็ มันคงไม่เปลี่ยนไปจาก กฐินสดนะครับ เพราะว่า เราหมักสดๆเลยนะครับเรามาอัดไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้ทางเราด้วยนะครับ VC Channel นะครับ หนึ่งห้าเก้า อริยาเกษตรพันธุ์จะได้มี สิ่งดีๆแบบนี้นะครับ มาถ่ายทำให้พี่น้อง ของเราได้ชมกัน ต่อไปนะครับในโอกาสหน้า ถ้ามี สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ